ผีอะไรทำให้หยุดร้องไห้ 1ผีปอบ 2ผีเลียหัว 3ผีเล่นหัวค่ะ
คอมเมนต์จากซีผีจัดหัวตอนนี้เปียกไปหมดแล้วค่ะ
คุณหมกมุ่นนะจริงๆ
ผีเลียหัวแน่นอน หยุดเลย
แล้วคนตอบอยู่ แจกชุดพาราดินมูลค่า30 ดอลลาร์นะคะ กติกาทั้งหมดเนี่ยจะแจกของรางวัลให้เฉพาะคนที่ตอบเร็วสุดและถูกสุดได้คะแนนเยอะสุดนะคะ อันดับ1เท่านั้นนะคะ ไปคำถามแรกนะคะคำถามแรก คุณจักรจี้เพนกวินเพนกวินจะทำอะไร ข้อ1หัวเราะ ข้อ2สะอึก ข้อ3จาม ข้อ4เป็นอะไรวะคำตอบที่ถูกต้องคือหัวเราะนะคะ คุณจักรจี้เพนกวินเพนกวินก็ต้องหัวเราะอยู่แล้วหรือเปล่า มี75คนเท่านั้นที่ตอบถูกนะคะ <laughs> ตดแตกเลยเหรอ อาหารอะไรเคยใช้แทนค่าเงินมาก่อน 1มันฝรั่ง 2ชีส 3กล้วย 4ไก่คำตอบที่ถูกคือชีสค่ะ ใครตอบผิดอ่ะ ผิดเยอะมากเลยอ่ะคิดว่าคนจะรู้นะเนี่ยข้อเนี้ยยากกว่าข้อสอบโอเน็ตขนาดนั้นเลยเหรอ กดไก่แล้วไปฉี่เลย <laughs> 0 10อยู่ไม่ไกล โอ๊ย ถ้าคุณตายบ่อยใน hardcore คุณคืออะไร 1ฝีมือไม่ถึง 2ซกเล็ก 3คนกาก 4 MyKissMe เฮียมีคนตอบ MyKissMe โคตรเยอะ ก็อดไปนี่ จะชกฉันเหรอ คุณจะชกฉันเหรอฮะ skill ที่เหมือนอสุจิในเกมชื่อ skill อะไร Spark Ball Lightning Firestorm Explosive Spear คนตอบถูกเยอะมาก 112เลขสวย คุณใจเย็นๆแป๊บนึง เฮ้ย112มันน่ากลัวอยู่นะ ใจเย็น อาวุธประเภทอะไรใส่แล้วแคะฟันสะดวก 1หอก 2คทามือเดียว 3มีด 4ธนู ธนูค่ะ ธนูค่ะ เอาลูกธนูมาแคะฟันค่ะ เอาลูกธนูมาแคะฟันค่ะ จบเนาะ แล้วคุณถือธนูอย่างเดียวคุณไม่ถือลูกธนูเหรอไง
คำถามน่าโมโหมาก ขวางโลกมาก คำตอบ 555
หอกเท่ากับไม้จิ้มฟันนะ
สายโคโนใดที่ดีที่สุดในเกม สายหยุดเวลา เอลซ่า ฉีดยุง support เรียลิตี้ ที่ถูกต้องคือเอลซ่ากับฉีดยุงค่ะ กดมั่วดันถูก อ่ะไหนรอบนี้มีใครจะชกฉันไหม มันไม่ดีตรงไหนเอลซ่าฉันดีสุด เอาแต่ใจอะไร เอลซ่าดีสุด
เอาแต่ใจล่ะ สายตัวแตกนี้นะ
ใส่ตัวแตกนี่นะ อุ๊ย แรงอ่ะ คุณแรบบิทชกแรงเกิน ประเทศไทยมีกี่จังหวัด 1จังหวัด 44จังหวัด 77จังหวัด 99จังหวัด 1จังหวัด
อะไรกันครับเนี่ย พี่ต่อยกันบ้างนะ กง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 
พอดีตกภูมิศาสตร์อะค่ะตอนเรียนหนังสือเก่งคณิตเก่งเลขเก่งภาษาเก่งภาษาไทย เก่งวิทยาศาสตร์แต่ว่าตกภูมิศาสตร์ค่ะ สิ่งของชนิดใดไวกิ้งไว้ใช้จุดไฟในอดีตข้อ1ขี้กวางมูสข้อ2กระดูกปลาข้อ3สาหร่าย ขี้กวางมูสถูกต้องค่ะเขาใช้ขี้กวางมูสแห้งนะ มันมีกวางเหรอกรีนแลนด์ไวกิ้งมีกวางมูสค่ะ ไวกิ้งสมัยก่อนมีกวางมูสนะคะอย่าเถียง Google กรุณาอย่าเถียง Google ค่ะถ้ารู้ดีกว่า Google ไปเป็น Google เองเลยค่ะ ถ้ารู้ดีกว่า Google ไปเป็น Google เองเลยนะคะแต่ที่หลังฉันจะมาถามเธอนะ สัตว์ชนิดใดน่ารักที่สุดในโลกข้อ1แมวข้อ2หมูแคะข้อ3แพนด้าแดง และคำตอบที่ถูกต้องก็คือแพนด้าแดงครับผมเย้ แพนด้าแดงครับแพนด้าแดง นี่คือแพนด้าแดงไง
น่ารักไปหมด มะมะมะ
นี่ไงแพนด้าแดงเนี่ยไม่เคยเห็นหรอเนี่ย้แพนด้าแดงอยู่นี่ไง
หมูเด้ง โอ ย
หากแฟนคุณนอกใจคุณจะทำอย่างไร หากแฟนคุณนอกใจคุณจะทำอย่างไร1ร่วมวง2บอกเลิก3ร้องไห้ บอกเลิกสิคะ ร่วมวงใครตอบร่วมวงคืออะไร27คนตอบร่วมวงคืออะไรคุณต้องการร่วมวงอะไร ร่วมวงอะไร27คน27คนร่วมวงอะไร
ในเมื่อต่อต้านไม่ได้ ก็ต้องเข้าร่วม
ในเมื่อต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วม กิจกรรมใดที่ผิดกฎหมายใน UK นะคะ1เย็ดแกะ2กินเบียร์ในที่ร่ม3เดินเปลือยในบ้านเย็ดแกะเรื่องจริง เห็นมากะตา ไม่คุณทุกคนจริงๆคิดเห็นมากะตาเลยคือตอนนั้นนะคิดขับรถไปที่ทางใต้ของ UK ใช่ป่ะก็คือเวลส์ UK เนี่ยมันอยู่รวมกันระหว่าง4ประเทศนะคะสกอตแลนด์อังกฤษนะคะนอร์ทไอร์แลนด์แล้วก็มีเวลส์นะคะโดยที่คิดกำลังขับรถไปทางตอนใต้ของเวลส์เว้ยแล้วมีป้ายข้างทางนะคะ มีป้ายข้างทางตรงถนนนะคะเป็นรูปเป็นคนร่วมเพศกับแกะแล้วเขียนข้างถนนเป็นป้ายข้างถนนห้ามทำอะไรกับแกะ คือมันหมายความว่ามีคนทำจริงๆค่ะ มีคนทำจริงๆและทำเยอะด้วยนะคะไปข่มขืนสัตว์จนกระทั่งแบบต้องออกมาเป็นกฎหมายเลยนะคะ กิจกรรมใดกับกวางมูที่ผิดกฎหมายใน阿拉สก้า1ขี่2พาออกจากเครื่องบิน3ป้อนช็อกโกแลต พาออกจากเครื่องบินค่ะ น้องตายค่ะ
มันเอากวางไปขึ้นเครื่องบินได้ยังไงก่อน ทำเพื่อ
ไม่เห็นกวางมูหรอกค่ะไม่เอาไม่หมกมุ่นสิ ถ้าคุณไปเดทแล้วคู่เดทปากเหม็นคุณจะทำอย่างไร1ยื่นหมากฝรั่งให้2บอกเขาว่าปากเหม็น3กินสตอให้ปากเหม็นเหมือนกัน ก็ต้องกินสตอให้ปากเหม็นเหมือนกันป้า เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรารังเกียจเขา ถ้าเราบอกเขาว่าปากเหม็นเขาก็จะแบบอีเหี้ยนี่รังเกียจกู ก็เฮ้ยมึงรังเกียจฉันได้ยังไงเราไปเดทด้วยกัน อันดับแรกก็คือยื่นหมากฝรั่งให้ก็เหมือนเราเป็นการแบบว่าดูถูกเขา บอกเขาว่าปากเหม็นเป็นทางอ้อมๆ
ไม่ถูกสักข้อเลยวันนี้ <laughs> ว่าแล้วข้อหลังๆปั่นชีดะ
ถ้าเกิดเล่นใหม่เรื่อยๆใน hardcore คุณจะถูกเรียกว่าอะไร 1เทพมาจุติ 2วัยรุ่นริมตลิ่ง 3ผู้อนุรักษ์ชายหาด ผู้อนุรักษ์ชายหาดค่ะ เรียกมาว่า MyKissMe ว่าฝีมือไม่ถึงป่านนี้ไม่ใช่ค่ะผู้อนุรักษ์ชายหาดค่ะ เป็นคนรักธรรมชาติค่ะ เป็นคนรักธรรมชาติค่ะมีคนตอบถูกแค่17คนเท่านั้น หากคุณต้องการไปจ่ายตลาดคุณจะทำอย่างไร หากคุณต้องการไปจ่ายตลาดก็ทำอย่างไร1ใช้คนอื่นไป2เรียกแก๊ป3ขับรถไปเองค่ะ เอ้ยมีคนตอบถูก38คน แต่คนตอบผิดก็เยอะกว่าคนตอบถูกอยู่ดีนะคนตอบผิด48คนคนตอบถูก38คนทุกคน เดินแอค hardcore อยู่น่าจะเกิดชายหาดแน่ๆ ว่าแล้วข้อหนึ่ง ก็ต้องใช้คนอื่นไปดิจะไปเองทำไมอ่ะโอ้ยความหวังน้ำหน้าตาลิ้น ข้าวปลาไม่กิน เมื่อคุณปวดหัวคุณต้องทำอะไร เมื่อคุณปวดหัวคุณต้องทำอะไรข้อ1หาหมอข้อ2หาหมอข้อ3หาหมอค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อสุดท้ายค่ะ หาหมอข้อสุดท้ายค่ะเพราะว่าสีชมพูเป็นสีแห่งความรักและห่วงใยค่ะ
ข้อนี้ผิดต้องธงแล้วนะครับ <laughs> ว่าละ หมอแรกไม่อยู่ หมอสองลาหยุด
หมอแรกไม่อยู่หมอสองลาหยุด อย่ากดทอง อย่ากดทอง สตรีมเมอร์ท่านใดเทพที่สุดใน PoE สตรีมเมอร์ท่านใดเทพที่สุดใน PoE ต้องพิมพ์ตอบนะคะ ต้องพิมพ์ตอบเท่านั้นนะคะพิมพ์ตอบเท่านั้นนะคะคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยมีทั้งหมด6คำตอบนะคะ มีคำตอบที่ถูกต้องทั้งหมด6คำตอบ ตอบถูกต้องทั้งหมด6คำตอบนะคะ มีซิสลันนะคะมีคนตอบถูกคนหนึ่ง บอกรักภาษาอังกฤษเขียนยังไงบอกรักภาษาอังกฤษเขียนยังไงนะคะ เฮ้ยมีคนตอบถูกตั้งเยอะอะ แสดงว่าคนดูช่องฉันส่วนใหญ่เป็นโอป้าใช่ไหมเนี่ยสลังเง สลังเง ไม่ใช่โอป้าหรอแต่เป็นออปโอออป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  มือถืออะไรเอ่ยไม่มีคนใช้ ข้อ 1 มือถือสากปากถือศีลข้อ 2 มือถือแบตหมด ข้อ 3 โนเกีย 3310 ที่ถูกต้องคือมือถือแบตหมดค่ะ แบตหมดค่ะ แล้วจะใช้ยังไงอะแบตหมดอะ คุณจะใช้เวลาอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด ข้อ 1 ดู MyKissMe ข้อ 2 เล่น PoE ข้อ 3 ช่วยตัวเอง ดู MyKissMe ค่ะ ใครตอบช่วยตัวเอง ใครตอบช่วยตัวเอง เมื่อง่วงคุณต้องทำอย่างไร ข้อ 1 นอน ข้อ 2 กินกาแฟ ข้อ 3 ช่วยตัวเอง นอนสิ นอน ง่วงก็นอนนี่
ช่วยตัวเองก่อน ค่อยนอนสบาย
คุณหมกมุ่นนะ จริงๆ คนที่ตอบช่วยตัวเอง2รอบเนี่ย ช่วยตัวเองก่อน3คนน้ำ1อีก5คน2น้ำ หากเอา777ไปลบกับ1688จะได้เท่าไหร่ ข้อ 1 ลบ916 ข้อ 2 916 ข้อ 3 619 ค่ะ เธออ่านโจทย์ดีๆ หากเอา778ไปลบกับ1688จะได้เท่าไหร่ ข้อนี้ต้องเอา1688ตั้งค่ะ เพราะว่าบอกว่าหากเอา772ไปลบกับ1688เนี่ยง่ายๆบอกเราให้ตอนเด็กๆตั้งใจเรียนคำถามจริงจังไปอ๋อได้งั้นเอาคำถามนี้ไปคุณ ถ้าคุณคิดว่าเมื่อกี้จริงจังไปเอาคำถามนี้จระเข้มีกี่หาง จระเข้มีกี่หาง ข้อ 1 1หาง ข้อ 2 2หาง ข้อ 3 3หาง 1หางถูกต้องค่ะ จระเข้บ้านใครมีหลายหางไหนบอกหน่อยสิ จระเข้พิการหางงอกไงอ๋อ ได้จระเข้พิการหางงอกใช่ไหมได้ ขนาดคนดูยังมี2หัวได้เลย2หัวเลยเหรอพีระมิดมีกี่ด้าน1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้านค่ะ ตอบ1ด้านค่ะเพราะดูจากรูปภาพ
รู้จักแต่กระจกหกด้าน เหลือจะเชื่อ ตามสาระได้จากที่ไหนคะ กำหมัดแล้วนะ
มีสี่คน มีสี่คน มีสี่คนตอบถูกอ่ะ
สาแก่ใจเธอแล้วใช่ไหม
แล้วมีสี่คนตอบถูก
อื ม
สาแก่ใจเธอแล้วใช่ไหม โอ๊ย เอเลี่ยนมีอยู่จริงใช่หรือไม่ข้อ1ใช่ข้อ2ไม่ข้อ3เป็นไปไม่ได้ ตอบใช่กับไม่ค่ะเป็นไปไม่ได้มึงเอามาจากไหนคะ เขาถามอยู่บอกว่าเอเลี่ยนมีอยู่จริงใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ สองอันถูกหมดค่ะใช่กับไม่ถูกทั้งสองอันค่ะ มาเป็นไปไม่ได้อะไรคุณ เมายาดองหรือเปล่า กำมันได้กว่าทุกครั้ง จระเข้มีกี่หาง จระเข้มีกี่หาง ข้อ1 1หางข้อ2 2หางข้อ3 3หาง ตอบ2หางค่ะจระเข้พิการ ใครเมื่อกี้บอกจระเข้พิการ ใครเมื่อกี้บอกจระเข้พิการ จระเข้พิการสองหางนี่ไง มาแล้วเนี่ยสมใจแล้วนี่ไง
จารย์ครับ ข้อสอบซ้ำ ผมฟ้อง
เมื่อกี้ใครเป็นคนบอกจระเข้พิการเลื่อนขึ้นไปดูค่ะหางงอก ผีอะไรทำให้หยุดร้องไห้ 1ผีปอบ2ผีเลี้ยหัว 3ผีเล่นหัวค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือผีปอบค่ะ ผีปอบ
เจออันนี้ก็ร้อง เปียกหมดเลย ผีเลียหัวแน่นอน หยุดเลย
แล้วคนตอบเยอะ แล้วคนตอบเยอะด้วยดูดิสองคนรวมกันเนี่ยไอ้สองข้อรวมกันเนี่ย ปลอบมากไหมก็ผีปอบไงผีปอบปอบไง